มาแล้วข้าวผัดเจ๊ตุ่ม
นี่ปลา
คนเดียวกินครับ
เดี๋ยวก็มา
กินด้วยกันกินด้วยกันเดี๋ยวมา
เดี๋ยวของพ่อของแม่ก็จะมา
เลิกกัน
อันนี้
รอ
อะไร
ตัวเองกินก่อนเลย
อันนี้อะไร
อะไรครับ
อันนี้เขาเรียกอะไร
ข้าวผัด
ข้าวผัดหมู
ข้าวผัดหมู
โอ้ข้าวผัดหมูกินหมูได้ไหม ไม่ได้ครับ
กิน เยอะๆครับโทรกินครับ
อันนี้อะไร ยำมะม่วง
มะม่วง
ยำมะม่วง
ยำมะม่วง
อันนี้อะไร อันนี้อะไรจำได้ไหมนี่
ไก่แอนด์ครับ
ฮะ
ไก่แอนด์ครับ
ไข่แอนไม่ใช่อันนี้แม่เป้ง แม่เป้ง
แม่เป้ง
แม่เป้งอร่อยไหม
ภาษาอังกฤษนี่ไก่
ไข่แล้วก็
egg egg ant egg ครับ
จักสิว่าจังใดอันนี้อะไร อันนี้อะไร
ปลา
ปลาอะไร
ทะเลปลาครับ ทะเลปลา
กินวันนี้
ปลาเผา ปลาเผาปลากิ้ว
ปลาปลากี้
ปลา <laughs> มันปลากิ้วอะไร
ยาครับยาครับ
อ่ะกินอร่อยมาแล้วอาหารมาแล้ว นี่ต้องชิมแม่เป้ง อร่อย หากินยากมาหัวเราะอะไรมีไหมเกาหลีที่เกาหลีมีไหม
ไม่มีครับ
มี คนไทยที่ไปทำสวนนะเขากินกันอยู่ แต่คนเกาหลีไม่กินใช่ไหม คนเกาหลีไม่กิน
Maybe
Baby ant
ชอบ healthy อาหารใช่ไหมแต่ maybe คนเกาหลีนิดหน่อย อยากกินครับ
อันนี้ข้าวคลุกกะปิ
ใช่หน้าหรอ
ชิมไหม
ชิมดู
ชิมดู
โอเค
ชิมดู
เดี๋ยว ถ่ายรูปก่อน
โอ้ยก็
ต้องชิมดูชิมดู
เดี๋ยวทำให้ดูก่อน
ชิมดู
เดี๋ยวคลุกก่อน
เอา ไม่ได้กินดีค่าแต่ถ่ายรูป อันนี้มีถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรวะ
ถั่ว
Bamboo ครับ bamboo
ถั่วฝักยาว ที่ลูกยาวๆ
ใช่ไหม
아닌가 bamboo bamboo
ไม่รู้ แต่ว่าถั่ว
อันนี้หอม หอมเขาเรียกอะไรอ่ะ เนี่ย onion
아, 아니요.
อันนี้พริก
이게
อันนี้มะนาวอันนี้กุนเชียงอร่อย ทำคลิป
아니, 그러니까 뱀부.
ไม้ไผ่เบ้าไปโหลด
아니야?
อันนี้
아니야? Tree야, tree? Just tree?
มันสิไม้ไผ่จังเดี๋ยวบักทั่วฝักยาว
อันไหนนี่เหรอ อะไรนะถั่วว่าไง
음.
นัดไหมพี่นัดไหม
Peanut tea? 아니면?
เออ
음. 낭.
บอกงี้สินัดลองนัด
ชิม
ยาวๆบักทั่วยาว
มันเข้มมีเลยแม่
ฮะ
มันเข้มมีเลยเหรอ
มันเข้มอีหลีติ
อืม
แล้วกินเทิงกินน้ำได้นี่
이거 비빔
ชิมดู
น่ะ
밥이에요. 비빔밥.
เหมือนกันกิน
뭔가.
ชิมดูชิมกับคุณพ่อ
นี่
กิน
ข้าวคลุกกะปิ
เราจะบอกม่วงข้างไหน
มักย่องอยู่เด้เพิ่นว่าผักซะแล้ว เบิ่งหน้ากันน่ะ อร่อยไหม เหม็น
รสชาติแปลกๆนะสิ
เป็นเหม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 ็น
이거 파워콘 거야?
อืมก็เคย
กุนเชียง
이 거
กิน
เอาชิมอ่ะกินกินกิน
파워콘 야?
ชิม
소세지인가 이게?
เหมือนกันซอส หวาน เคยกินแล้ว
อร่อยไหม
이렇게
เออ
라스트 아한 이거였어.
อืม
소세지였나?
ที่เกาหลีก็เคยกินแล้วทำ
นี่ แม่เป้งของสูง แม่เป้ง ของสูง
อร่อยเนาะ อร่อยกว่าข้าวผัดไหม
매핑?
แม่เป้ง
예.
แม่เป้ง
매뺑? 이게 쓰던 거 맞아?
อ๋อ
แตงกวา
ก็ปอกเปลือก
오, 이게
ลองดูน่าอิโซ
อร่อย
เลย
เนโกอิโซ เนี่ยปลา
ปลาด้วย
ปลาก็กินกินทุกอย่าง
อ้าวเจออยู่ไหนล่ะ
얼마나 좋아.
อยู่ในหันล่ะ
응? 나
ไม่เต็มเลย
พอเห็นเนาะ บ่ได้หาบ่ได้เป็นผู้หาจักเทื่อ
어.
เอ๊ะ วะ
좋아 이거.
ถั่ว
โอแมนเขาบอกว่ามัก
รสแตง แตง
ชัวร์
마이약 짭
ชัวร์
아한 갑.
ถ้าอยากจับอาหาร
ว่าให้ข่อยติมื้อเช้าข่อยเอามือจับข่อยเทิงดูดเทิงเลียมือข่อยแหม แต่อย่ามาว่าให้ข่อยเด้ข่อยแซ่บแหมนี่อาหารอร่อยอาหารชั้นสูง
แม่เป้ง
อาหารชั้นสูงเขาว่าอะไรภาษาอังกฤษ
ไอโพซิชั่น
ไฮ
อะไรนะอะไรนะ
อาหาร High position
아 하이코이지? 알아.
이거ทีข้างวงที
음.
เอ้ยนี่
싸줄까?
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษมาแต่ไสประเทศอังกฤษล่มจมย้อนซุ่มนี่ล่ะ
유튜브 올리자 이거는 유튜브.
อร่อยนะนี่ทำไมกินน้อย
아까 라이브
อืม
엔카
อร่อยนะนี่
말.
เบิ่งกินแพงของแพง ของชั้นสูงราคาแพง
เหมือนกันจิ้งจกก็พิซซ่า
ไม่เหมือนจิ้งจกแม่ไม่กิน
จิ้งจกแพงไงบอกว่าแพง
กินโลดจิ้งจก